จัดชุดยอดฮิตของน้องๆป.1 ถึงป.3 มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย ไม้บรรทัด1อัน ต่อกันด้วยกบเหลาดินสอน่ารักปุ๊กปิ๊กรูปหมูแบบนี้ แล้วก็จะมียางลบ1ก้อนเป็นยางลบสีขาวสเตทเลอร์ ลบสะอาดไม่ต้องกลัวกระดาษขาด ต่อกันด้วยสีไม้ 12 สีตามมาสเตอร์อาร์ต ต่อไปก็จะเป็นดินสอทั้งหมด 4 แท่งไปเลย แล้วก็จะมีสมุดของเรานะคะ ทั้งหมดก็จะมีเล่มหนา2เล่ม แล้วก็เล่มบาง4เล่มไปเลย เส้นด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนเส้นด้านในของเล่มบางก็จะเอาไว้คัดลายมือค่ะ ทั้งหมดนี้ Schoolshop จัดให้รีบสั่งกันมาเลยนะคะ